สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรุจาภางานริบบิ้นนะคะ ก็มาพบกับจาเช่นเดิมนะคะ กับวิธีพับเหรียญโปรยทานค่ะ ลายน่ารักน่ารักนะคะ วันนี้ก็จะเป็นหัวใจสามสีนะคะ น่ารักมากค่ะ ไม่เปลืองริบบิ้นด้วยนะ ในส่วนของอุปกรณ์นะคะ ก็จะมีไม้บรรทัดค่ะ แหนบกรรไกรตังเหรียญนะคะ ริบบิ้นนะคะ วันนี้เราใช้ทั้งหมดสี่เส้นค่ะ ความยาวอยู่ที่ สามสิบเซนติเมตรนะคะ ใช้เบอร์สองค่ะ ตาละคังเนื้อทรายนะคะ ปลายของริบบิ้นนะคะ ทั้งสองด้านเราก็จะตัดมาเป็นปลายแหลมลักษณะนี้เลยค่ะ เพื่อง่ายต่อการทำของเรานะคะ ด้านใดด้านหนึ่งนะคะ พับลงมาเลยค่ะ ความยาวนะคะ ด้านสั้นที่เราพับลงมาตรงนี้นะคะ อยู่ที่เก้าเซนติเมตรถึงสิบเซนติเมตรนะคะ เสร็จแล้วนะคะ เราก็มาเริ่มกันเลยค่ะ เส้นที่หนึ่งนะคะ จับตรงรอยพับค่ะ เส้นที่สอง จับตรงรอยพับนะคะ ก็เราจะให้เส้นสั้นนะคะ อยู่ด้านบนเท่านั้นค่ะ เส้นที่สามนะคะ ของเส้นที่สองไว้นะ มองตามในภาพเลยค่ะ เส้นที่สี่ค่ะ สอดเข้าในช่องด้านบนนะคะ ของเส้นที่หนึ่ง เป็นแบบนี้นะคะ ในช่องของเส้นที่สี่นี้เราก็จะดึงเส้นที่สามขึ้นมาค่ะ ในขั้นตอนนี้เรานำเหรียญมาวางเลยนะคะ ทำเฉพาะเส้นสั้นนะคะที่อยู่ด้านบนค่ะ พับเส้นสั้นลงมาเลยค่ะ ทั้งสี่ด้านนะคะ เสร็จแล้วนะคะ จนถึงเส้นสุดท้าย เราก็นำชายริบบิ้นนะคะ เข้ามาสอดช่องขวามือนะคะ ช่องบนขวามือค่ะ เสร็จแล้วเราพลิกกลับมาค่ะ สอดเก็บอีกหนึ่งครั้งนะคะ เฉพาะเส้นสั้นเท่านั้นนะ สอดทั้งสี่เส้นเลยค่ะ เสร็จจากขั้นตอนนี้นะคะ เราก็จะมาตัดชายริบบิ้นเลยค่ะ ตัดเฉพาะเส้นสั้นเท่านั้นนะ เศษของเส้นสั้นที่เราทำนี้นะคะ เสร็จแล้วเราพลิกกลับมาค่ะ พลิกกลับมาด้านนี้นะ เริ่มที่เส้นนี้เลย ชายริบบิ้นนะคะ สอดเข้าตรงนี้นะคะ ต่อไปทำเส้นนี้นะคะ เสร็จแล้วเราพลิกกลับมาค่ะ เริ่มที่เส้นนี้ค่ะ นำชายริบบิ้นนะคะ สอดเข้าช่องสีฟ้าตรงนี้นะ เราจะข้ามเส้นนี้ไปนะคะ เราก็จะมาทำเส้นสีฟ้านะ สอดเข้าช่องสีชมพูนะคะ เห็นไหมคะ ตามในภาพเลยค่ะ มองดูตอนนี้คล้ายๆรูปหัวใจแล้วใช่ไหมคะ ต่อไปเราพลิกกลับมาเลยค่ะ เส้นสีฟ้านะคะ เราก็จะมาสอดตรงนี้ค่ะ สีชมพูตรงนี้นะ ต่อไปค่ะ ทำเส้นนี้นะคะ สีชมพูนี้ค่ะ สอด ใต้ช่องสี ฟ้าตรงนี้ค่ะ การที่เราสลับสีนะคะ จะทำให้เพื่อนๆจำง่ายด้วยค่ะ เสร็จแล้วเราพลิกกลับมาค่ะ สอดเก็บชายริบบิ้นนะคะ สีชมพูค่ะ สอดช่องสีฟ้านะคะ ก็จะเป็นแบบนี้นะ ต่อไปเราตัดเศษริบบิ้นนะคะ เพื่อนๆท่านไหนนะคะ ที่เขาเพิ่งเข้ามาชมคลิปนี้เป็นคลิปแรกนะคะ จาก็ขอฝากช่องด้วยนะคะ ช่องเล็กๆของจานะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด ซับสไครบ์ ให้จาด้วยนะคะ ถ้าเห็นว่า คลิปของจามีประโยชน์ต่อเพื่อนๆนะคะ ก็ ช่วยกันกดแชร์นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งค่ะ เพื่อเป็นการแจ้งเตือนว่าเพื่อนๆจะได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใครทุกคนเลยค่ะ คลิปนี้นะคะจาก็ฝากไว้เพียงเท่านี้ค่ะ เจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณค่ะ